เนร่ลเพ่เฮ้ยเองเอาเงินห้าร้อยเนี่ยติดตัวไว้หนีไปกบด,ดานอยู่ที่ใต้ตั้งสองสาเดือนแล้วเอ็งค่อยกลับมาเว้ห้าร้อย500นี่นะข้ารถแท็กซี่ไปสายใต้ไม่พอเลยโอย,โอยโควายมึงจะขึ้นแท็กซี่ทำไมมันไป็นต้อสายตาเดินไปสิวะนี่นะครับคุณลุกคุณครับบ้านน้องเฮียใหญ่บ้านใหญ่โตดีนะคุณทนายคุณทนายครับคุณทนายจะเข้าบ้านได้ไงอ่ะใครเปิดเนี่ย ภาพบ้านล้างขนาดน,นี้เราจะอยู่กันได้หรอไหนบ้านล้างสภาพแบบนี้เขาเรียกบ้านไม่ได้ล้างมันจะมาเล่นมุกพี่ได้นี่รูปเมียใหญ่จมูกและหัวมปโป้งตีนเนี่ยเฮ้ยไปส่งเลยไปสั่งเมยเกบคณมาับเนี่ยไปเลย ขี้กอกไงใครมาถึงกอกก็ขี้กองไงตั้งแต่เมื่อไหรผีล่ะผีดุขนาดเนี้ยจะอยู่กันได้เหรอเปล่าเลยลอนผีตายทั้งกลมผีไม่มีญาติผีสเด้ได้ได้ลุงครับผีตายทั้งกลมนี่หมายถึงตายตั้งแต่อธิปดียันพาลวงอะไรป่ะครับตายทั้งกลมแบบตายทั้งกลมอย่างเงี้ยมาก็ดีแล้ววันนี้มึงเจอดีแน่ Hey! มึงนี่เป็นผีที่ดื้อจริงๆมึงจะกลัวกูสักหน่อยไม่ได้เหรอให้เกียิกูบ้างกูเป็นอาจารย์ปราบผีนะเว้ยถ้าผีมึงไม่กลัวกูแล้วใครเขาจะจ้างกูไปปราบผีไอ้หนุ่พังกูไม่เท่าไรหรอกลูกเมียกูจะกินอะไรเแล้วะครึ่งทางช่วยกลัวกูสักนิดนึงเติมแล้วยเลยยำแ้ยไอ้ไอนไอ้อ้ไอ้ไออ้ไไออ้อ้ ของเสื่อมหมดเฮียน่ะเหลือหลานห่างๆอยู่คนหนึ่งเขาสามารถสืบเจตนาลมของเฮียได้เลยแหละผมมาดูกุณครับหลานห่างๆของเฮียครับมาหาใครเสือแยมมึงคับขอเก็บทั้งต้นทั้งดอกเลยแล้วกันห้าแสนอะไรนะเท่าไรห้าแสนจ้ะอุ้ยยุงว่ก็หายแล้วมาเจ็บอีกนะเกิดอะไรขึ้นอะ คนเขาลือว่าฉันได้เป็นเสือร้ายแต่ฉันได้ไม่ใช่เสือร้ายฉันคือเสือใบเออเนี่ยพิษสงรอบตัวนะปอดเป็นปานดุกเชียงเกิดทุกข้ออะไรนักหนาเนี่ยดูผัวทำไมละเมียจ้าผ,ผัวเผอเฮียอะไรชาวบ้านไม่รับถือกูแล้ว ขบขันใหญ่ทำไรอ่ะขบขันทำอะไรอ่ะความขันจะลงขันทำไมอ่ะตัดมุกันทั้งนั้นอ่ะโอ้ยอย่าไปเล่นีิเขาทำพิธีอยู่โออ้้ยยไป